สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลวันนี้นะคะ เราจะทำเมนูของกินเล่นนะคะ หรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ขาไก่ทอดนะคะ หรือว่าถ้าเป็นแถวบ้านเราก็ตีนไก่ทอดนี่แหละค่ะ ง่ายๆเนาะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะนี่ค่ะ จะมีขาไก่นะคะ ใช้ประมาณ 10 ขานะคะ พริกแกงเราตำเองนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของพริกกระเทียม หอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หรือว่าไปดูส่วนผสมได้จาก คลิปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะวางไว้ให้วิธีการทำพริกแกงนะคะ มีซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยป่น เกลือ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ น้ำเย็นนะคะ เล็กน้อยนะคะ เอาไว้ผสมนะคะ เวลาถ้าเกิดแป้งเราแห้งเกินไปเนี่ย เราก็จะผสมนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะผสมแป้งกันก่อน ใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะคะ ของเราใช้ขาไก่10ขานะคะ แป้งก็ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ซีอิ๊วขาวประมาณ1ช้อนนะคะ พริกไทยป่นค่ะ ตามด้วยพริกแกงเลยค่ะ พริกแกงนี่ความเผ็ดแล้วแต่ชอบนะคะใส่ไปเลย แล้วก็เติมน้ำเย็นนะคะ ค่อยๆเติมค่ะ สัก2ช้อนโต๊ะแล้วก็คน ใส่เพิ่มค่ะ ค่อยๆใส่ ที่เราไม่ใช้มือนะคะ เพราะว่ามันมีพริกเนาะ ถ้าเกิดใช้มือขยำเนี่ยอาจจะแสบมือได้นะคะ ก็ค่อยๆผสมนะคะ จนให้แป้งเขาเข้ากันดีนะคะ แต่อย่าให้เหลวมากนะคะ ไม่งั้นขาไก่เราจะชุบแป้งไม่ติดนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ ใช้น้ำเย็นนะคะ จะทำให้แป้งเราเนี่ยกรอบนานขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ก็พอได้แล้วค่ะ ดูให้แป้งเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะเอาขาไก่ที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เอาลงมาคลุกเลย ใช้ช้อนนี่แหละวันนี้ คลุกให้ทั่วเลย นี่ ทีนี้ก็พักไว้สัก10นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการทอดนะคะ ก็ตั้งกระทะนะคะ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางๆค่ะ อย่าแรงมากนะคะ ไม่งั้นขาไก่เราจะไหม้ได้นะคะ นี่ค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ ก็เอาขาไก่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ลงไปทอดเลย คลุกนิดนึงนะคะ ก่อนทอดก็คลุกๆนิดนึง ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะทอดจนสุกเหลืองเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ผ่านไปประมาณ5นาทีนะคะนี่ค่ะ ขาไก่เราก็จะเริ่มเหลืองแบบนี้นะคะ ก็เอาให้สุกเหลืองเลยตามชอบเลยนะคะ ชอบกรอบแค่ไหนก็ทอดไปเลย ก็ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใกล้ละ สีสวยไหม นี่ พอสุกได้ที่ก็ตักพักไว้เลยนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน เดี๋ยวเราทอดจนเสร็จเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูขาไก่ทอดนะคะ หรือว่าตีนไก่ทอดนะคะ กรอบๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ สีเหลืองสวยงามค่ะ รสชาติก็จะออกเผ็ดๆ เค็มๆ นิดๆนะคะ อร่อยดีค่ะ ทานเป็นของว่างหรือว่าเป็นกับแกล้มหรือว่ากินกับข้าวก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ชอบเนาะ อันนี้เราทอดใบมะกรูดนะคะ แล้วก็โรยด้านหน้านิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความอร่อยเพิ่มเติมนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าชอบก็ลองทำทานดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ